สวัสดีเด้อจ้ามื้อนี้มาแวะร้านขายต้นไม้พี่น้องอุ้ยสะอ่อนหลายเนาะฝนว่าแต่ฝนตกลงมาพี่น้องเบิ่งค่ะไม้สักทองเปียละสิบบาทเขาซื้อไก่ว่าพี่น้องเบิ่งเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งข้างในเด้อค่ะเด้อบักเขียบก็มีพี่น้องบักเขียบป๊าดสะอ่อนบักแก้วทุเรียนทุเรียนต้นนี้เท่าไหร่ละหือเอออุ่นไม้ประดับพี่น้องเยอะแยะสะอ่อนเด้ค่ะสะอ่อนสะอ่อนสะอ่อนมังคุดข้าวเตี้ยพี่น้องอืมทุเรียนไหมชมชมค่ะโอ้ยอยากมีหม่องปลูกเลยเนาะ
ไปไหนบ้าง
ทุเรียนหมอนทองห้าสิบบาท
มังคุดจักบาท
เอาราคาคือพอฟังเหรอห้าสิบบาท
มะพร้าวเด้
โอ้ยอยากมีหม่องปลูกหลายเนาะ
ข้าว
คุณ
แค่หนึ่งร้อยห้าสิบโอ้ซ้ำนั้นร้อยห้าสิบ
เบิ่งพี่น้อง ม่วงบักมี่บักมันมีหมดทุกอย่างทุกแนว
หาดีของเบียร์นี่
หมอนทองทุเรียน
เอาอีก มีบาท
มะกรูดน้องเบิ่งเบิ่งค่ะเบิ่งนมแดงพี่น้องยังนมแดงใบหมี่ย้อมผมโอ้ยใบย้อมผมก็มีพี่น้องเลยมะละกอมะละกอสิบบาทโอ้ยอยากได้อยากได้
ต้นหน่อยว่าเป็นตลอดบ่เนี่ย
มะกอกกันแล้วติดดีต้นนี้เราติดดีไอ้น้อยๆนี่ละติดดีกอกฝรั่งแม่นบ่
กอกน้ำ
โอ้มะกอกน้ำบ่แม่นมะกอกฝรั่งเอาไว้ถ้ากินส้ม
ห้าสิบ เยอะบอบอบอ ทุเรียนห้าสิบบาท
ทุเรียนแบบทุเรียนเนี่ยห้าสิบบาทเนาะผักกระเดายอดยอดม่วงยอดดำน้ำดอกไม้สีทองโอ้ต้นไม้ถือก็เก่าเด้พี่น้องบางอย่างเนาะอันนี้ต้นอิหยังกินกับลาบกับก้อยบีอิหยังเนี่ยแหละพี่น้องปาดบักกูดบานสอนหลายสอนหลายอันนั้นร้านขายกุ้งพี่น้องอันนี้ใบพริกไทยจ้าพริกไทยสอนเด้จ้า มื้อหลังยังค่อยมาเอาจะมาเอาหลายอยู่ชมชมชมค่ะชมอ้าพี่น้องเอ้ยทุเรียนสะอ่อนของเข้าเจ้าพูดน่ะตั้งว่าหลายทุเรียนนี่ร้อยเศร้าเด้องุ่นนี่เด้องุ่นนี่เท่าเท่าไรเนาะนี่สิไปเฮ็ดสิไปเฮ็ดหม่องปลูกองุ่นอยู่องุ่นเท่าเท่าไรคะเนี่ยสีเขียวปาดสีเขียวบ่จ้านี่สีเขียวสีแดงไรเมล็ด
ไม่ได้แพงนะ
ยังบ่เฮ็ดข้างอยู่แต่ว่าสนใจอยู่เห็นเขาเจ้าปลูกมันเป็นหน่วยดีไหม
จ้ะมันเป็นหน่วยเพราะว่า
แต่ว่ามันอากาศร้อนก็ปลูกได้เนาะ
ได้ได้ได้
เพิ่นปลูกได้เราก็ต้องปลูกได้
หันละแม่ว่าสิเฮ็ดอันข้างหมองอันนั้น
ข้างหม้องใด
ข้างหมองหลังบ้านอ่าพี่น้องมาชมมาชมน้ำกันอันนี้ประเภทหวานประเภทผู้ด่างอู้หลายอย่างพี่น้องหลายอย่างอู้ยบักเขียบพี่น้องเอาไปลงเป็นไรเนาะลงเป็นไรพี่น้องเขียบหนังสอนสอนพี่น้องเดี๋ยวยายจิ๋วสิมามือหลังพุ่นละบัดนี้ไปจ้ามื้อนี้ก็มีแค่นี้เด้อจ้าเด้อร้านขายดอกไม้ค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะเนาะฝนตกฝนลงกับสวรรค์ของเพิ่นหลายพี่น้องเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ